แหล่งน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลงนะครับ เป็นจั่งใดจั่งมาเบิ่งกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามารับชมสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวก้องพนมไพรนะครับ เช่นเคยครับ กับแนวทางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำโคกหนองนากับการเลี้ยงวัวนะครับ เมื่อกี้นี้ได้เกริ่นไปว่าแหล่งน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยแปลง เนื่องจากว่าเท่าที่สังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลายๆ ท่านหลายๆ คนนี่เลี้ยงงัว ซุมื้อนี้ถ้าบ่มีส้างบ่มีน้ำ น่าเห็นใจครับ เนื่องจากว่าเห็นเพิ่นไปตักน้ำไหม ไปตักน้ำใส่คูลเลอร์น้ำมาให้งัวกินแล้วก็ โอ้ ทรมาน แต่ว่าก็เป็นแนวทาง แต่สำหรับบ่าวก้องมื้อนี้บอกว่านี่เลยครับเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่มีพื้นที่หรือว่ามีที่นาพอที่จะแบ่งมาขุดสระ แบ่งมาจกสระ อันนี้จะเป็นสระที่ทางราชการเพิ่นเข้าโครงการแล้วเพิ่นจะให้นะครับเนาะ ผู้ใดที่มีพื้นที่ แนะนำว่าให้ขุดสระ พ.ด. นะครับ ตัวนี้เป็นสระ พ.ด. สระ พ.ด. ปีที่ 3 ของบ่าวก้องพนมไพรกะสามารถที่จะหล่อเลี้ยงนะครับ หล่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้ มุมแล้ง มุมแล้งนะพี่น้องเด้อ มุมแล้ง นี่ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มีพื้นที่บ่ มีพื้นที่ก็จกเอา ปกติที่หม่องนี้จะไว้สำหรับล่ามช่วงหน้าฝน นี่ครับ ปลูกหญ้า บัดนี้หน้าแล้งมาก็เลยเอาเขาขึ้นมา เนื่องจากว่าพื้นที่หม่องนาน่ะ นาเพิ่นบ่ค่อยเล็ม ก็เลยว่า มาเห็นสระน้ำก็เลยบอกว่า นี่ล่ะสิ่งที่จำเป็นพี่น้องเอ้ย สิ่งที่จำเป็นสำหรับคนเลี้ยงงัว ผู้ที่อยู่กลางท่งกลางท่าเพิ่นก็ขุดตักน้ำใส่ ตักน้ำใส่คูลเลอร์ ตักน้ำใส่อ่างน้ำไปให้งัวกิน แต่ความโชคดีของบ่าวก้องเนาะ กะฝั่งทางพุ้นนะครับ ฝั่งทางพุ้นถัดไปอีกก็จะมีสระหน่วยหนึ่ง หม่องที่เจ้าของก็จะมีสระ พ.ด. สมมุติว่าล่ามไว้เทิงพุ้นก็จะมีสระอยู่หั่นนะครับ ล่ามไว้เทิงนี่ก็จะมีสระ พ.ด. ของบ่าวก้องเอง ถ้าล่ามไปถัดไปอีกพุ้นก็จะมีสระอีกหน่วยหนึ่ง คันเอาไปขึ้นโคกไปที่เคยเฮ็ดคลิปช่วงเมษา มีนาเมษา ก็จะมีสระอีกนะครับ ก็เลยว่า มันเป็นความลงตัว มันเป็นความลงตัวที่เฮาก็ถือว่ามีจุดได้เปรียบเนาะ มีจุดได้เปรียบ ไว้วางใจเรื่องของน้ำนะครับ สบายใจเรื่องของน้ำได้นะครับ เนื่องจากว่าบ่มีปัญหาในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาก็จะมาเอาเด็กๆ เข้ากลับบ้านนะครับ พี่น้องเป็นจั่งใดน้อนะครับ งัวเฮา เลี้ยงงัวเฮา เด็กน้อยยืนเทินเทินได้บาดนี้ น้องจันแดงก็ยืนรอคุณพ่อจะมาปล่อย <laughs> สรีระสุดยอดเลยน้องจันแดง เดี๋ยวจะปล่อยน้องจันแดงก่อนนะครับ เดี๋ยวปล่อยน้องแป๊บหนึ่งครับ จะมาบอกกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สัดส่วนใช้ได้นะจันแดง แอะ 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 อยากจะกลับบ้านแต่ยังไม่ปล่อย เพราะว่า ว่าจะพาพี่น้องเบิ่งเลี้ยงงัวยามมื้อแลง มันเป็นห่าวบึ้มบึ้มสุดจ้อยพี่น้องเอ้ย จำเป็นก็ต้องตึงเชือกมาแบบนี้นะครับ แต่ปานนั้นยังแล่นจากหม่องล่ามมาพี้ ปีนบ้านพี้ โอ้ย จะแม่นให้กินหญ้ายามมื้อแลงบ่กินได้บาดนี้ มากินอยู่พุ้นได้บาดนี้ มากินอยู่บริเวณบ้านได้บาดนี้ เอาพี่น้องสรุปเนาะครับเนาะ พี่น้องที่มีพื้นที่ มีพื้นที่สำหรับขุดนะครับ ขุดแหล่งน้ำก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงงัวจะบ่ได้ลำบากนะครับ ขุดแหล่งน้ำไว้ เวลา ไปไปไป เวลาเฮาเอาน้ำให้งัวมันจั่งบ่ลำบากเนาะ นะครับ เอางัวเข้าคอกก่อนครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณ โอ้ ได้หลายแท้ ครับ เอา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับผม